สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำคลิป หมูท้องต้องนับตอนไหนนะคะ จากที่ มีท่านผู้ชมนะคะ ถามมาว่าหมูท้องเนี่ยนับจากวันไหนนะคะ ก็เลยมาทำคลิป ให้ชมนะคะ หมูท้องนับจาก ตอนไหนนะคะ ก็คือตอนที่เราผสมเลยนะคะ วันที่เราผสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผสมเทียมหรือว่าผสมจริง นับจากวันที่ผสมนะคะ นับไป 114 วันนะคะ แล้วก็บวกลบอีก 7 วันนะคะ ก็คือเป็นกำหนดคลอดของหมูตัวนั้นนะคะ ก็โดยเฉลี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 114 วันนะคะ ก็คือไม่เกิน 120 วันนะคะ ก็ส่วนมากที่เลี้ยงมานะคะ ก็จะคลอดในช่วงเวลา 114 วันนะคะ ก็หลังจากที่ผสมนะคะ จะมีการนับอยู่ 2 ช่วงนะคะ ก็คือช่วงแรกอะ่ะ เราต้องนับสัตว์ ก่อนนะคะ ก็คือวันที่ผสมเสร็จปุ๊บ เราก็ควรจะนับไปอีก 21 วันนะคะ เพื่อที่สังเกตสัตว์ของหมูตัวนั้นว่านับไปหลังจากที่ผสมแล้วนับไปอีก 21 วัน บวกลบก็ประมาณ 5 วันนะคะ บวกลบประมาณ 5 วัน เพื่อที่จะสังเกตสัตว์เขาอีกรอบหนึ่งว่าเขามีอาการสัตว์ไหมนะคะ ก็คืออย่าง มีน้ำใน อวัยวะเขาไหลไหมนะคะ แล้วก็มีอาการกระวนกระวายไหมร้องกรีดกราดกัดไหมนะคะ กัดไม้นะคะ เขาจะกัดไม้ถ้าเป็นคอกไม้แล้วก็จะมีน้ำตรงก็อวัยวะบวมแดงนะคะ ถ้า 21 วันมีอาการแบบเนี้ย ก็ตีไปได้ว่าหมูตัวเนี้ยอาจจะผสมไม่ติด เราต้องมีการผสมใหม่อีกรอบนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่แน่ชัด บางทีมันก็ไม่แน่ชัด เพราะว่า มันออกนิดเดียวแบบเนี้ย เราก็อาจจะต้องเสียเวลานับไปอีก หลังจากที่มีอาการอ่ะ เรายังไม่แน่ชัดว่าเอ๊ะผสมติดหรือไม่ผสมติด นับไปอีก 21 วัน ถ้ามีอาการแบบนี้อีก แสดงว่าหมูตัวนั้นผสมไม่ติดชัวร์นะคะ ผสมไม่ติดชัวร์ต้องผสมใหม่ อันนั้นก็คือวันที่เรานับมาจากวันที่ผสมครั้งที่แรกก็คือนับไม่ได้แล้วนะ เราต้องนับจากวันที่เราผสมครั้งล่าสุดนะคะ ผสมครั้งล่าสุดวันไหนก็คือเรานับจากวันนั้นอะ ไปอีก 114 วัน แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยเราผสมแล้วเราก็อย่าชะล่าใจว่ามันจะผสมติดนะคะ เราต้อง 21 วันเราก็ต้องดูอีกว่าเขามีอาการแบบนี้อีกไหมนะถ้าเขามีอาการแบบนี้อีกอ่ะมันก็คือยังไม่ติดนะคะ หรือถ้าเป็นแบบนี้ซ้ำๆกัน หลายทีนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะคะเช่นจากเคยผสมเทียมเป็นผสมจริง หรือ อาจจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์นะคะพ่อพันธุ์ชุดใหม่มานะคะไม่ใช่เพราะ ถ้าเกิดยังไม่ติดอยู่นะคะ ก็คือจะประมาณนั้น ก็อาการสัตว์มันก็จะเป็นอยู่ประมาณ3วันนะคะถ้าเกิดเราสังเกตเราต้องสังเกตดีๆก็คือสังเกตที่อวัยวะ ปกติเนี่ยอวัยวะเพศเขาจะไม่บวมแดงนะคะถ้าเกิดเขาจะมีอาการสัตว์เนี่ยมันจะแดงเป็นสีชมพูแล้วก็ เป่งขึ้นมาอีกนิดนึงสีมันจะมีซีดสีมันจะออกชมพูเนาะอันนั้นอ่ะก็คือเริ่มมีอาการสัตว์ แล้วก็อันนั้นเป็นวันแรกเนาะแล้ววันที่2ก็เริ่มบวมขึ้นอีกนิดนึง ก็บ่ายๆอาจจะมีเริ่มมีน้ำไหลนะคะแล้วก็วันที่3อ่ะ มันก็คือจะยุบลงแล้วก็ยุบลงแล้วก็มีน้ำไหลออกมาเยอะวันนั้นอ่ะเราจะผสมนะคะ ก็คือจะผสมตอนที่อวัยวะเขามีน้ำไหลนะคะ นะการคือนับวันท้อง การนับวันท้องของหมูก็คือนับจากวันที่มีการผสมเกิดขึ้นนะคะนับไปเลยอีก114วันบวกลบ7วันนะคะในการในช่วงเวลานั้นอ่ะ คุณก็สังเกตเลยพอบวกลบพอนับไปถึง114วันอ่ะ ใน1สัปดาห์ก่อนคลอดนะคะ อวัยวะเขาก็คือจะบวมมากขึ้นนะคะบวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนั้นอ่ะถ้าเกิดบวมก็คือภายใน7วันอ่ะ จะมีการคลอดแล้วก็ก่อนคลอด วันพอถึง114วันปุ๊บนะคะคุณไปบีบตรงเต้าเขาอ่ะมันจะมีน้ำไหลออกมาถ้ามีน้ำไหลออกมาปุ๊บน่าจะเป็นน้ำสีเหลืองๆในเต้านมเขานะคะ จะมีน้ำไหลออกมาแสดงว่าเขาจะคลอดภายใน24ชั่วโมงนะคะคุณต้องเตรียมคลอดให้กับเขานะคะ โอเคคลิปนี้มา พานับวันนะคะวันการตั้งท้องของเขานะคะตั้งท้องของหมูค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาดูหมูก่อนอันนี้ท้องอันนี้น่าจะท้องแล้วเพราะว่า ประมาณ2เดือนกว่าๆเนาะแต่ท้องเขายังไม่ออกมากส่วนมากก็คือจะไปออกในช่วงเดือนสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ผสมก็คือนับแล้วเนี่ยไม่มีอาการค่ะ แล้วก็อีกตัวฝั่งนี้ เราจะไม่ให้กินเยอะนะคะหมู จะไม่ให้กินเยอะให้กิน พอประมาณนะคะเยอะมากไปก็ไม่ดีนะคะอ้วนมากไปก็ไม่ดีต้องให้กินน้อยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะไม่ให้เขาเครียดนะคะ อย่าให้เขาเครียดแล้วก็ พยายามหาพืชสีเขียวอะไรให้เขากินเช่นใบกล้วยใบอะไรก็ได้นะคะคลายเครียดนะคะ ไม่ให้เขาเครียดนะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ย บางทีก็คือต้องแบบ เพิ่มความเย็นให้กับเขานะคะ อันนี้ก็เพิ่งผสมไปนะคะ ตัวนี้เพิ่งผสมไป ตัวนี้ผสมไป รอบสองนะ เพราะรอบแรกอะนับไป 21 วันแล้วเขามีน้ำไหลนะคะ น้ำตรงอวัยวะเพศแล้วเขามีบวมแดงนะคะ ดูแล้วก็คือ ก็ผสมใหม่นะคะ ตัวนี้รอบสองแล้ว แล้วก็อีกตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันผสมไม่ติดนะคะ รอบแรกผสมไม่ติด นางอ้วนนะคะ นางกินเยอะ นางกินเยอะ อันนี้ผสมรอบสองแล้วเหมือนกันตัวนี้ <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอา ตัวนี้ผสมเพิ่งผสมไปนะคะ กินเยอะมากไปก็ไม่ดีค่ะ โอเคคลิปนี้ ก็พามานับวัน ตั้งท้องของหมูเนาะว่า นับยังไงนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยเพจก็จะมีเพจหมู แม่พันธุ์สกลนครนะคะโน่นโน่นดูนางดูนางทำ <laughs> ลงมาค่ะคุณลงมาเลยค่ะ ลงมาเลย ท้องสังเกตนะท้องเนี่ยจะเริ่มออกแล้ว ถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะเห็นท้องเขาถ้าเกิด ปกติธรรมดาจะไม่เห็นท้องไหมส่วนท้องเขาจะนี่ตัวยาวมากลงค่ะลงค่ะ ลงจ้ะ ไม่เอาไม่โซนลง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ